โอ๊ย มันมา โอ้ย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เลยไปเลยมันแมนมันแมน โอ้ย โอ้ย เอ้ยยา อีพัดลมเหี้ย ไม่ ไม่โอ้ย เอ้ยโอ้ยโง่เอ้ย เออ ไอ้เหี้ยขอกูผ่านเถอะวันแรกสักหน่อยโอ้ยพัดลม ใจร้ายเกินไปไม่อุ้ยรอดรอด กระโดด กระโดด เย้ เย้ ผ่าน เฮ้ยผ่านรอบแรก โอ้โห จำได้ไหมเนี่ย เล่นอยู่นะ อะไรอะองุ่น เอ้ยสวัสดีอันนี้อันนี้องุ่น เฮ้ย อะไรอะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแตงโม ส้มแอปเปิ้ลแตงโมส้มกล้วยแอปเปิ้ล อันนี้เหรอ หรือเปล่า อันนี้แหละ เย้ แตงโมกล้วยแอปเปิ้ล แตงโมกล้วยแอปเปิ้ลแตงโมแอปเปิ้ลกล้วย แตงโมแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกล้วยแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลส้ม ฮะอันไหนอ่ะอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ ผ่าน อะไรอ่ะ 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 ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> อีหยังอ่ะ อ้าวอ้าวอ๋อห้ามหล่นเฮ้ยเอา <laughs> สู้ๆ เฮ้ยคอล่ะ ตบกันให้หมดตบ